สวัสดีครับผมไทม์เล็ทสึครับ วันนี้ผมจะมาพาชมตลาดโอ๊ะป่อยครับ ติดตามชมคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ ผมไทม์เล็ทสึครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไทม์เล็ทสึครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวตลาดโอ๊ะป่อยครับ แล้วก็อยู่อยู่ที่สวนผึ้งครับ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดของกะเหรี่ยงครับ โอ๊ะป่อยแปลว่าพักผ่อนครับ กะเหรี่ยงก็คือชาวเขานะครับ ที่นี่มีทั้งตลาดและน้ำตกครับและยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ มันมีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยครับ ที่นี่มาไม่ลำบากเลยครับ มีที่จอดรถครับ จอดที่วัดป่ามหาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมุมถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดและน้ำตกครับ เทียนโซนิคก็มานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเทียนโซนิคครับ จะมีแพให้เราไปเดินดูดาวครับ ดูนี่ครับ ตามมาครับ ตอนนี้ผมอยู่บนแพเลยครับ นี่ครับ นี่คือแพครับ และฝั่งนู้นก็เป็นน้ำตกครับ ด้านครับ ธรรมชาติรักเราเสมอ เราต้องรักธรรมชาติ ดูแล สิ่งแวดล้อม ไม่สร้างขยะหรือทำลายเขา ร่วมเบาเสียงกันสักนิด ฟังสี เสียงธรรมชาติ เขาจะมีเรื่องเล่าให้ฟัง มีสติที่ สมบูรณ์เว้น ของมึนเมา หรือสูบบุหรี่เพื่อซึมซับความความสุข สูดอากาศบริสุทธิ์ ที่ธรรมชาติ มอบให้พวก เรา มาเที่ยวที่เราดูแลธรรมชาตินะครับ วิถีโอ๊ะป่อยใช้ได้กับทุกที่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่แพนะครับโอเคไหมครับ เขาต้องถอดรองเท้าด้วยครับ เพราะเดินวนไว้ไผ่มันจะดีต่อสุขภาพครับ เดินครั้งแรกเจ็บนิดหน่อยครับ นะครับแต่ไปก็ยังเจ็บอยู่ เดินกี่ครั้งก็เจ็บหรอครับเพราะมันก็เหมือนเดิมแหละครับ แต่เจ็บแค่นิดเดียว เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เขาให้ไปลงไปนั่งได้นะครับ ไปแช่เท้าได้ครับ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยมีน้ำตกด้วยนะครับมีที่นั่งห้อยขาด้วยครับ เขาห้อยขาให้ดูนะคะ ตลาดโอ๊ะป่อย ตื่นมาแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรครับ เดี๋ยวไปกินอาหารดีกว่าครับ โอ๊ะป่อยรักธรรมชาติมากเลยนะครับ เพราะที่โอ๊ะป่อยไม่มีใครใช้พลาสติกเลยครับมีแต่วัสดุที่ใช้ทำมาจาก ธรรมชาตินะครับร้านน้ำตลาดโอ๊ะป่อยครับร้านนี้ผมกินไปสองแก้วแล้วครับ ตอนนี้เราได้อาหารมากินแล้วนะครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งสามสิบบาทครับต้องกินริมน้ำตกเลยครับ ดูที่เจ้าสิครับมันยังเขียนว่าโอ๊ะป่อยเลยครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับแต่มีแมลงเยอะมากเลยครับ ถ้ามีแมลงก็อยากเอาปากนะครับ เดี๋ยวเอาแมลงเข้าปากครับผมสั่งอาหารกินหลายอย่างเลยครับขนมครก ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับ ขอกินด้วยทีทั้งวันนี้ไม่แพงเลยครับเพราะแม่ผมจ่ายครับ อร่อยแถมราคายังไม่แพงเลยครับ น้ำเปล่าขวดละสิบบาทครับมาเชื่อกันนะครับก็ต่อด้วยกันด้วยคอหมูย่างครับกินไม่อิ่มเลยครับขอแต่ด้วยคอหมูย่างกับขนมครกนะครับ มาที่นี่มาได้ทุกวันเลยครับแต่จากที่อยู่ของผมครับมันตั้งสองชั่วโมงกว่าจะถึงที่นี่ครับนานมากเลยครับแต่ก็ไม่น่าเบื่อหรอกครับเพราะระหว่างทางมีต้นไม้ให้ดูตลอดทางครับแต่ว่าดูต้นไม้มากเกินไปมันก็เบื่อครับ และนี่คือโอ๊ะป่อยที่ผมบอกว่ามาดูครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าโอ๊ะป่อยมันเป็นแบบที่ผมพูดจริงหรือเปล่าก็มาดูเองนะครับ โอ๊ะป่อยมีที่สำหรับทุกคนครับแต่อย่าลืมรักษาธรรมชาติด้วยนะครับเราจะได้มีโอ๊ะป่อยไว้มาเที่ยวนานๆเลยครับ แต่ถ้าอยากปลอดภัยก็ให้ใส่แมสไว้ก่อนนะครับ หมดกดติดตามช่องทางหนังสือด้วยนะครับ ถ้าไม่ติดตามถ้ามีคลิปใหม่ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แล้วแต่คุณนะครับบ๊ายบาย